สี่ร้อยหกสิบหก ณ เมืองเอดินบะระ สกอตแลนด์ ประเทศอังกฤษ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เมื่อสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระราชบิดาสิ้นพระชนม์เมื่อยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงย้ายครอบครัวไปพำนักณเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อการศึกษาของพระราชโอรสและพระราชธิดา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์ด้านวิชาเคมี ควบคู่กับวิชาการศึกษา วรรณคดี ปรัชญา และจิตวิทยา แล้วเสด็จนิวัตประเทศไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเอ็ด ทรงเป็นพระอาจารย์ในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงสอนวิชาสนทนาภาษาฝรั่งเศสและวรรณคดีฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ทรงรับเป็นอาจารย์ประจำที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทรงสอนและทรงงานด้านการบริหารในหน้าที่หัวหน้าสาขาวิชาภาษาต่างประเทศ ซึ่งประกอบด้วยภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน และรัสเซีย ทรงเป็นผู้ดูแลและจัดทำหลักสูตรดูแลการสอนของอาจารย์ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทรงจัดทำหลักสูตรปริญญาตรีสาขาภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศสสำเร็จ ด้วยการผสมผสานความรู้ด้านภาษาและวรรณคดีให้เข้ากันอย่างเหมาะสม ทรงเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แปด ปี จากนั้นจึงทรงขอเป็นอาจารย์พิเศษอย่างเดียว โดยต้องทรงติดตามพระราชภารกิจในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้านหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ อย่างไรก็ตามน้ำพระหฤทัยในความเป็นครูนั้นเปี่ยมล้นมิเหือดหาย ทรงรับเป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยอื่นๆที่ขอมาโดยตลอด ได้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีหลายรุ่น โดยประสบการณ์และพระปรีชาญาณในการสอนภาษาฝรั่งเศสเป็นเวลาอันยาวนาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จึงทรงก่อตั้ง สมาคมครูสอนภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนความรู้ในการแก้ไขการสอนให้กับบรรดาครูทั้งหลาย ทรงได้รับการถวายพระเกียรติจากรัฐบาลฝรั่งเศส ถวายเหรียญตราชั้นสูงสุดด้านศิลปะและอักษรศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทรงสนพระทัยการศึกษาของเยาวชน และทรงอุปถัมภ์โครงการโอลิมปิกวิชาการ เพื่อการแข่งขันและพัฒนาวิชาการวิทยาศาสตร์ในประเทศให้ก้าวทันสากล ทรงสร้างสื่อการเรียนให้แก่เด็กเล็กในโรงเรียนชายแดน ที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในชั้นอนุบาล เพื่อสามารถอ่านเขียนให้ทันเด็กที่เรียนล่วงหน้าไปก่อนเกณฑ์ และร่วมสร้างโรงเรียนในความดูแลของตำรวจตระเวนชายแดน ส่วนเด็กในกรุงเทพมหานครนั้นทรงให้ความอนุเคราะห์เด็กเล็กในสลัมต่างๆ เมื่อทรงหยุดการสอน พระกรณียกิจส่วนใหญ่จึงเป็นงานสังคมสงเคราะห์ ทั้งด้านการแพทย์ สาธารณสุข สิ่งแวดล้อม นอกจากช่วยโครงการแพทย์อาสาในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสวแล้ว ยังมีมูลนิธิกองทุน สมาคม ศูนย์สงเคราะห์ อีกมากกว่า สามสิบ รายการ ที่พระองค์ทรงมีพระราชภาระในการบริหาร เช่น มูลนิธิโรคไต มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ มูลนิธิขาเทียม มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญา มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม มูลนิธิโลกสีเขียว กองทุนหมอเจ้าฟ้า กองทุนการกุศลกว กองทุนการกุศลสมเด็จย่า สมาคมปราบวัณโรคเชียงใหม่ สมาคมพยาบาลสาธารณสุขไทย ศูนย์เด็กอ่อนวัยก่อนเรียนณศูนย์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์เนื้อเยื่อชีวภาพกรุงเทพ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นต้น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงได้รับการอภิบาลให้ทรงมีพระจริยวัตรโปรดการอ่านการศึกษามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์สั่งสมประสบการณ์ทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะ โบราณคดี สิ่งแวดล้อม และทรงนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองตลอดเวลา ด้วยความสนพระทัยในศาสตร์ทั้งหลาย จึงทรงเป็นทั้งเจ้าฟ้านักประพันธ์ และเจ้าฟ้านักวิชาการ มีหนังสือพระนิพนธ์จำนวนมากที่จัดพิมพ์ขึ้น ให้ได้ศึกษาหาความรู้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะเรื่องแม่เล่าให้ฟัง หรือยุวกษัตริย์ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องประวัติบุคคลด้านเดียว หากแต่ให้ความเข้าใจทั้งประวัติศาสตร์ ประเพณี การเมือง อันเป็นวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งมีความสนุกสนานสอดแทรกไว้อย่างกลมกลืน หรือสารคดีข่าวเกี่ยวกับการเสด็จไปทัศนศึกษาในต่างถิ่น เป็นสิ่งที่ชาวไทยโชคดีที่ได้มีโอกาสเห็น เสมือนร่วมเดินทางไปกับพระองค์ด้วย โดยจะทรงพิถีพิถันให้จัดทำเป็นสารคดีท่องเที่ยวสั้นๆที่มากด้วยความรู้ นำเผยแพร่เกือบทุกครั้ง ทำให้ผู้ไม่มีโอกาสไปถึง ได้หูกว้างตากว้างตามไปด้วย แสดงให้เห็นถึงน้ำพระทัยของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาที่ได้พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย และเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้เสด็จประทับรักษาพระอาการประชวร ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราช ซึ่งคณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถ ท่ามกลางการแสดงออกด้วยความจงรักภักดี และความห่วงใยอย่างหาที่สุดมิได้ของปวงชนชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนา ทุกหมู่เหล่า ซึ่งต่างพร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร พร้อมทั้งติดตามพระอาการประชวรจากแถลงการสำนักพระราชวังอย่างใกล้ชิด ซึ่งพระอาการโดยรวมได้ทรุดลงตามลำดับ และได้สิ้นพระชนม์เมื่อเวลา สองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมพระชนษา แปดสิบสี่ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพ ถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม พระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประจำทั้งกลางวันกลางคืน และรับพระราชทานฉันเช้า แปด รูป เพล แปด รูป มีกำหนดหนึ่งเดือน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวาย มีกำหนด หนึ่งร้อย วันตั้งแต่วันสิ้น